ผมเชื่อได้ว่าเวลาที่คุณจะประกอบคอมอะเมนบอร์ดเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่หลายคนลังเลกันมากใช่ไหมครับ โดยเฉพาะคนที่จะประกอบ ซี พี ยู Intel ใช้ ซี พี ยู รหัส K จำเป็นไหมที่ต้องใช้เมนบอร์ดชิปเซ็ตตัวที่เป็นรหัส Z นะครับ เอาจริง ๆ แล้วเนี่ยไม่จำเป็นเลย ดังนั้นวันนี้นะครับผมจะมาลองพิสูจน์ดูนะครับ ผมจะใช้ตัว ซี พี ยู Intel Core Ultra ไนน์ สองแปดห้า เค ตัวนี้นะครับกับเมนบอร์ดที่เป็นชิป บี แปดหกศูนย์ แล้วจะลองทดสอบอย่างเข้มข้นทุกขั้นตอนเลยนะครับว่าเมนบอร์ดตัว B เนี่ยสามารถดึงประสิทธิภาพเจ้า ซี พี ยู ตัว K ได้ไหม แล้วก็ตัว ที ดี พี การจ่ายไฟความแรงแล้วคุ้มไหมกับการที่จะซื้อ ซี พี ยู ตัวรหัส K มาใส่เมนบอร์ดรหัส B หรือเราไปซื้อตัว ซี พี ยู ที่มันไม่ได้ลงท้ายด้วยตัวรหัส K ไปซื้อตัว F หรือว่าตัวธรรมดาปกติทั่วไปดีไหม ซื้อแบบไหนดีถึงจะคุ้มค่า วันนี้ผมมาไขข้อสงสัยให้ฟังกันครับ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนชาว ExtremeIT นะครับ ก็เอาตรงๆเลย ผมเชื่อได้ว่ามันจะเป็นคำถามคาใจกันเยอะมาก หลายคนอาจจะเคยเห็นคอมหลายเครื่องเนาะที่เป็นคอมเซ็ตแต่ว่า เฮ้ย เขาใช้ ซี พี ยู ตัวเนี้ยที่มันเป็นรหัส K นะครับ กับเมนบอร์ดที่มันไม่ใช่ชิปเซ็ต Z เนี่ย มันสามารถใช้งานได้หรอ เพราะผมจำได้ว่า ซี พี ยู ตัว K จะสามารถ overclock ได้เนี่ย ก็ต้องใช้เมนบอร์ดที่เป็นรหัส Z ถ้าสมมติไม่ใช่เป็นเมนบอร์ดรหัส Z เนี่ย มันจะไม่สามารถ overclock ได้นะครับ ซึ่งความเข้าใจตรงนี้ถือว่าเป็นความเข้าใจที่ถูกต้องนะครับ แล้วทีนี้ถ้าสมมติเราซื้อเมนบอร์ดที่เป็นชิป B ชิป H ชิปอะไรต่างๆ พวกนี้ที่มันไม่ได้เป็นชิปเซตตัว Z นะครับ เอามาใช้งานกับ ซี พี ยู ตัว K เนี่ยมันคุ้มหรือเปล่า เอาตรงๆเลยนะครับว่ามันสามารถใช้งานได้ ส่วนเรื่องความคุ้มไม่คุ้มเนี่ย อันนี้ผมอยากจะยกหนึ่งเรื่องออกมาให้ฟังกันก็คือ ในเรื่องของการที่เราใช้ ซี พี ยู รหัส K มาใส่กับเมนบอร์ดตัวที่เป็นชิป B เนี่ยแน่นอนครับ มันจะได้ในเรื่องของตัวกิกะเฮิรตซ์นะครับที่มัน boost มาจากโรงงานเนี่ยที่สูงมากกว่า ถ้าเราลองไปดูในหน้าเว็บไซต์ของทาง Intel เองนะครับ ในส่วนของตัว Intel Core Ultra ไนน์ สองแปดห้า เค นะครับกับตัว Intel Core Ultra ไนน์ ตัวที่ไม่ใช่รหัส K เนี่ยเราจะเห็นในตัว Turbo Boost เนี่ยสูงต่างกันนะครับ Base Clock ก็มีความเร็วที่แตกต่างกัน แน่นอนการที่เราซื้อ ซี พี ยู รหัส K มาเนี่ยเราจะได้ Boost Clock อะไรตรงนี้ที่สูงขึ้น แล้วถ้าสมมติเรายังไม่พอใจเนี่ยเราสามารถปรับ Overclock ได้ แล้วถ้าสมมติลองย้อนกลับมามองกันนะครับว่าคนที่ซื้อ ซี พี ยู รหัส K เช่นคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้ หรือบางคนที่เคยเห็นนะครับผมได้ถามตัวเองไหมครับว่าคุณได้ Overclock หรือเปล่า การที่คุณซื้อ ซี พี ยู ตัว K มาเนี่ยแล้วไม่ได้ Overclock ไม่ใช่หมายความว่ามันผิดนะครับมันไม่จำเป็นที่จะต้อง Overclock ก็ได้ เพราะว่าการที่เราซื้อ ซี พี ยู ตัว K เราต้องการกิกะเฮิรตซ์ที่สูง พอกิกะเฮิรตซ์ที่สูงเนี่ยมันจะเล่นเกมได้สูงมากยิ่งขึ้น อันเนี้ยก็ไม่ผิดนะครับ ดังนั้นเราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องไปจับคู่กับเมนบอร์ดชิปเซ็ต Z ก็ได้นะครับ เพียงแค่ว่าให้เรามองหาเมนบอร์ดที่แบบว่าจะบอกว่าไงเดี๋ยวภาคจ่ายไฟมันใหญ่ได้เพียงพอนะครับ อย่างวันนี้ผมจะยกตัวอย่างอย่างเช่นเจ้าตัวเมนบอร์ด Gigabyte บี แปดหกศูนย์ Eagle Wi-Fi ซิก อี นะครับ เมนบอร์ดตัวนี้เป็นเมนบอร์ดราคาที่ไม่ได้สูงมากอยู่ในช่วงประมาณ หกพัน กว่าบาทด้วยกันนะครับ ถ้าสมมุติเป็นเมนบอร์ด Z เนี่ยจะต้องมีราคาเกือบหมื่นเลย ซึ่งก็ประหยัดเงินไปได้ประมาณ สี่พัน กว่าบาท แต่เมนบอร์ดตัวนี้ต้องบอกเลยว่ามันสามารถใส่ ซี พี ยู รหัส K ได้แบบสบายๆนะครับ เพราะว่า อยากจะให้มาโฟกัสในส่วนของตรงนี้ครับ ตัวนี้ก็จะมีในส่วนของตัวภาคจ่ายไฟนะครับที่เป็นแบบ สิบสองบวกหนึ่งบวกสอง เฟสนะครับผมก็เรียกได้ว่าตัว วี อาร์ เอ็ม หรือชุดภาคจ่ายไฟของเขาเนี่ยรองรับพวก CPU ตัว High End ได้สบายๆ จ่ายไฟในระดับแบบ สองถึงสามร้อย วัตต์อันนี้เหลือๆนะครับแล้วก็ถ้าสมมติเอาแบบบ้านๆเลยมาลองนับคอยลูกเต๋าของภาคจ่ายไฟตัวนี้ถ้าลองนับดูเนี่ยได้ถึง สิบหก คอยด้วยกันนะครับดังนั้นมันถือว่าเยอะมาก แต่ถ้าสมมุติคุณบอกว่าจะไปซื้อพวกเมนบอร์ดราคาประหยัดถูกๆแบบคอยลูกเต๋าประมาณ สี่ คอย หก คอยมาใช้กับ Core Ultra ไนน์อันเนี้ยผมไม่ค่อยจะแนะนำสักเท่าไหร่นะครับก็ถ้ามีเกินสัก แปดถึงสิบสอง ขึ้นไปเนี่ยอันนี้ถือว่าโอเคมากๆ ก็เป็นว่าเดี๋ยววันนี้เราจะมาลอง test พิสูจน์กันดูนะครับกับเจ้าตัวเมนบอร์ด บี แปดหกศูนย์ Eagle ตัวนี้นะครับที่แบบได้ พี ซี ไอ อี ห้า แล้วได้ในส่วนของตัวสล็อตต่างๆ แล้วแล้วก็สามารถรองรับ เอ็ม ดอท ทู ได้ค่อนข้างเยอะนะครับประมาณ หนึ่ง สอง สาม ช่อง แล้วก็พวกพอร์ต ไอ โอ เนี่ยอยู่ในระดับประมาณหนึ่งเมนบอร์ดราคา หกพัน กว่าบาท ไปจับคู่กับ Core Ultra ไนน์ลอง test กันดูครับว่ามันจะเป็นอย่างไรบ้าง ก็ในการทดสอบวันนี้นะครับ เราจะใช้อุปกรณ์ทุกอย่างเนี่ยเป็นของรุ่นท็อปทั้งหมดเลยนะครับ แรมเนี่ย bus แปดพันสองร้อย จากทาง G-Skill นะครับ แล้วก็ใช้การ์ดจอที่เป็นตัว อาร์ ที เอ็กซ์ ห้าศูนย์เก้าศูนย์ รุ่นท็อป จับคู่กับในส่วนของตัว CPU Intel Core Ultra ไนน์ สองแปดห้า เค เพื่อจะให้รู้ว่าเราใช้เมนบอร์ดถูกกับอุปกรณ์ส่วนควบทุกอย่างเป็นรุ่นท็อปสุดเนี่ยมันสามารถรีดประสิทธิภาพได้ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับอ่ะประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าบอร์ดชิป B กับตัว CPU ที่เป็นรหัส K เนี่ยสรุปแล้วมันควรใช้กันไหมนะครับ ก็อย่างแรกเลยมัน overclock ไม่ได้แน่ๆนะครับ แต่ว่าสิ่งที่คุณจะได้เนี่ยก็คือตัวกิกะเฮิรตซ์ที่มันจะสูงกว่าตัว CPU ปกติ เพราะว่าถ้า CPU รหัสไม่ K เนี่ยความเร็วมันจะไม่ได้แบบมาถึง ห้าจุดเจ็ด กิกได้นะครับ แล้วก็ถามว่าการใช้งานอื่นๆ มันมีอะไรแตกต่างไหมตัวนี้ก็ พี ซี ไอ อี ห้าจุดศูนย์ นะครับ ตัวการ์ดจอวันนี้ผมเสียบที่เป็นตัว อาร์ ที เอ็กซ์ ห้าศูนย์เก้าศูนย์ เลยก็คือรุ่นท็อปสุดนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัว พี ซี ไอ อี ห้าจุดศูนย์ มันก็ run เต็มได้ไม่มีปัญหาแต่อย่างใดนะครับ ความเร็วสปง speed มันก็วิ่ง สิบหก เอ็กซ์ เหมือนเดิมนะครับ ในส่วนแรมวันนี้ผมต้องการรีดประสิทธิภาพทุกอย่างออกมาให้สูงที่สุด ผมก็เลยใส่แรมตัวที่เป็น bus แปดพันสองร้อย ไปเลยนะครับ ที่มันเป็นตัว ซี ยู DIMM เนี่ยก็เปิด XMP ติดไม่ได้มีปัญหาแต่อย่างใดดังนั้น ถามว่าเฮ้ยบอร์ดชิป B มันน่าเล่นไหมมันก็เล่นได้ไม่ได้มีปัญหาแต่อย่างใดนะครับ ทุกอย่างมันมาได้perfect หมด ทีนี้ในเรื่องของความแรงล่ะ ความแรงนะครับ อันนี้ multi-thread วิ่งที่ หนึ่งหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยสิบ ถามว่ามันเป็นคะแนนปกติไหมก็ปกตินะเนี่ยอันนี้ก็คือเป็นเกณฑ์กลางใช่ไหมมันอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพันแปดร้อยห้าสิบห้า เมนบอร์ดนี้ได้ หนึ่งหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยสิบ ดังนั้นมันก็แรงนะครับ single thread นี่คะแนนมันอาจจะไม่ค่อยตรงสักเท่าไหร่ในตัว default แต่ว่าถ้าวัดกันที่คะแนนตามตรงเท่าที่ผมเคย test มาทั้งพวกเมนบอร์ด Z เมนบอร์ด B เมนบอร์ดอะไรต่างๆ อันนี้ถือว่าเป็นคะแนนใน range ที่โอเค ไม่ได้แย่เลยนะครับอ่ะทีนี้ต่อมาเรามาดูในส่วนของตัว Cinebench กันบ้างดีกว่า Cinebench อาร์ สามสิบสอง นะครับ อันนี้ผมแอบตกใจเหมือนกันทำไมรอบนี้ test ได้เยอะก็ไม่รู้ ได้ถึง สี่หมื่น สองพันเจ็ดสิบหก แต้ม อันนี้ถือว่าเยอะมาก เยอะจนแบบตกใจอะลองขอ run อีกรอบหนึ่งจริงๆ มันน่าจะอยู่สักประมาณ สามหมื่นแปดพัน สามหมื่นเก้าพัน ด้วยซ้ำมันไม่รู้ bug หรือเปล่าเนาะก็เดี๋ยวลอง run ให้ดูสดๆอีกรอบหนึ่ง อันนี้คือความแรงขึ้นอยู่กับชุด cooling ด้วย ไม่ได้ขึ้นอยู่กับเมนบอร์ดอย่างเดียว ดังนั้นถ้าให้ตอบกันตามตรงว่าวันนี้ถ้าสมมติเราจะซื้อ CPU รหัส K ใช้งานกับบอร์ด B ได้ไหม ผมยังคงยืนยันคำเดิมว่าสามารถใช้งานได้ไม่ขวดโหดูคะแนน สี่หมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ ก็คือ ได้เกือบ สี่หมื่นสองพัน เลย อันนี้แรงมาก ไม่ได้แตกต่างกับบอร์ด H ไม่ได้แตกต่างกับบอร์ด Z เลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัว Cinebench สองพันยี่สิบสี่ อันนี้ผม run ให้แล้วมันนาน ก็ได้ สองพันสี่ร้อยห้าสิบแปด แต้ม อ่ะ ทีนี้ถ้าสมมติถามว่าบอร์ด B มันปรับแต่งได้ไหมอุตส่าห์ซื้อ CPU ตัว K มันก็ปรับแต่งได้นะ อ่ะ ก่อนที่ไปดู BIOS ผมพามาดูโปรแกรมตัวนี้ โปรแกรมหนึ่งก่อน อ่ะ นี่ผมพามาดูโปรแกรม Core Temp กันก่อนละกันนะ แล้วก็อยากจะให้โฟกัสช่อง Power ตัวนี้นะครับ ผมจะทำการ run CPU นะครับ อันนี้คือ default เดิมๆ แบบไม่ได้ปรับแต่งเนาะ power ก็อยู่ที่ สองร้อยยี่สิบหก สองร้อยยี่สิบห้า วัตต์ อันนี้ก็คือทาง Intel อ่ะเป็นการกำหนดเพดานในส่วนของการกินไฟของตัว CPU ไว้อยู่แล้วนะครับ ดังนั้นถามว่า เฮ้ย ถ้าสมมุติเราเล่น CPU K บนเมนบอร์ด B มันโดนจำกัดไหม ผมตอบนะวันนี้เลยแบบฟันธงเลยว่าไม่ มันรีดประสิทธิภาพออกมาได้เต็มที่ และถ้าถามว่าอยากจะปลด พี ดี พี ล่ะทำได้หรือเปล่า ปะเราไปดูกันครับใน BIOS อ่ะเข้ามาในหน้า BIOS เรียบร้อยนะครับผมก็หน้าตาจะอยู่ประมาณนี้ใช่ไหมทีนี้เราเลือกไป Advanced Mode เลยครับ จริงๆ เดี๋ยวนี้เนี่ยเมนบอร์ดราคาไม่ได้แพงมากนะครับ มันก็มีโปรไฟล์ให้เซตแบบง่ายๆเลยนะ อย่างตัวนี้ก็จะเป็นตัว Gigabyte Pre-Drive นะครับผมก็จะเป็นการเซตในเรื่องของตัว performance เรื่องของการใช้งานอะไรต่างๆ พวกนี้นะครับ อันเนี้ยเขาก็เซตเดิมๆไว้ก็คือเป็น Intel Default Setting Performance นะครับแต่ถ้าคุณอยากจะปลดล็อกความแรงสามารถทำได้นะครับเนี่ยมันก็จะมีเลือก default setting baseline performance หรือว่าจะเป็น extreme หรือว่าถ้าคุณจะปรับเองอะไรต่างๆเนี่ยสามารถปรับได้ทั้งหมดนะครับเขาก็จะมีคำอธิบายไว้ถ้าสมมุติเป็น unless เนี่ยก็จะเป็นการ unlock power limit setting แล้วก็ยอมให้ใช้งานได้ temp สูงๆ อะไรต่างๆ สูงๆสำหรับการใช้งานโปรไฟล์เนี้ยขอเป็น Premium Cooling ซึ่งวันนี้เราใช้งานชุดน้ำที่มันเป็นสามตอนแล้วนะครับ ดังนั้นเราจะลองไปโหมดที่ปลดล็อกทุกอย่างแล้วกันนะครับ อันนี้คือผมไม่ได้แบบ setting อะไรให้มันยุ่งยากนะ แต่ก็เนี่ยพอทุกครั้งที่เลือกเขาจะมีการบอกนะครับ มันจะเป็นการ unlock feature และตัว clock frequency ทั้งไฟเลี้ยงทั้งอะไรต่างๆ warranty ของตัว CPU อาจจะลดหรือว่าโดนปลดได้นะครับ แต่ว่ามันจะทำให้ performance หรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยมันดีมากยิ่งขึ้นนะกด yes ไปเลยครับภาพ อันนี้คือ unless แล้วนะครับผมก็ปลดเรียบร้อย ผมจะปรับแค่นี้เลย กด เอฟ สิบ ครับ enter แล้วเดี๋ยวมาลองดูกันว่าบอร์ด B ใช้กับ CPU ตัว K ปลดล็อก power แรงขึ้นขนาดไหนมาดูกัน อ่าโอเค เปิดเครื่องกลับมาเรียบร้อยนะครับ ก็ถ้ามาลองดูเนี่ย มันก็ไม่ได้มีความอะไรแตกต่างแต่อย่างใดนะครับ แต่ว่าผมจะพามาดูผลคะแนนหลังจากปลดล็อกในส่วนตรงนั้นนะครับ แล้วก็ power ตรงนี้ ตอนแรกเนี่ยมันจะอยู่ในช่วงประมาณสัก สองร้อยยี่สิบ วัตต์ อันนี้ก็ขึ้นมาเป็น สองร้อยยี่สิบเก้า สองร้อยสามสิบเอ็ด อ่ะมีเพิ่มขึ้นประมาณ ห้าถึงสิบ วัตต์ อาจจะดูไม่เยอะนะครับ แต่ว่า performance ที่ออกมาเนี่ยรอดูได้เลย ตอนแรกมันอยู่ประมาณ สี่หมื่น หมื่นหนึ่งพันหกร้อย สี่หมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย สุดๆก็ สี่หมื่นสองพัน ซึ่งแค่ปลดล็อกเท่านั้นนะครับ สี่หมื่นสองพันสี่ร้อยยี่สิบ อันนี้คือแค่การปลดล็อกการจ่ายไฟ ยังไม่ได้ปรับแต่งตัวคูณ ยังไม่ได้ปลดล็อกในเรื่องของการ overclock แต่อย่างใดนะครับ เพราะว่าอันนี้มันเป็นเมนบอร์ดที่เป็นชิปรหัส B มันไม่ใช่ชิปรหัส Z ที่จะสามารถ overclock ได้ ซึ่งถ้าถามผมเอาตรงๆเลยนะ คนที่ซื้อ CPU ตัว K ไปอ่ะ ผมเชื่อแล้วว่าเกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ไม่ได้ปรับแต่ง overclock แต่อย่างใดดังนั้น การที่ใช้งาน CPU ตัว K กับเมนบอร์ดตัว B ไม่ผิดใช้ได้ได้จิกะเฮิรตซ์ที่สูง แล้วถ้าสมมติอยากจะปลดอย่างอื่นอีกทำได้ไหม เดี๋ยวไปลองดูกันครับ อ่ะเข้ามาในหน้า BIOS นะครับ พวกตัวคงตัวคูณอะไรต่างๆเนี่ยจริงๆ ปรับได้ไหมมันก็ปรับได้นะ แต่ว่ามันก็จะเป็นการปรับค่าสูงสุดที่ CPU มันมันวิ่งตามสเปคของเขาก็คือ ห้าจุดเจ็ด แล้วก็ e-core สี่จุดหก อ่ะผมจะลองปรับเล่นๆดูนะครับ ไม่มั่นใจว่าจะ boost ได้ไหม แล้วก็มี High Bandwidth อีก อันนี้ก็จะเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพในส่วนของตัว RAM นะครับ Low Latency ทำให้ RAM มัน Low Latency มากยิ่งขึ้นก็เพิ่ม performance ขึ้นไป เดี๋ยวผมจะลองปรับดูประมาณนี้นะครับว่ามันเป็นอย่างไรบ้างได้คะแนนเพิ่มขึ้นไหมลอง เอฟ สิบ แล้วไปดูกัน โอเค หลังจากปรับแต่งเสร็จเรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็เปิดมาหน้าตายังเหมือนเดิมอยู่นะครับ ก็วิ่ง ห้าจุดสี่ ห้าจุดสาม วิ่งแกว่งแกว่งไปไปมามาแต่ว่าหลังจากที่ปรับเมื่อกี้ อันนี้ผมไปแอบเพิ่มมานิดนึงแล้วกัน ตอนแรกมันจะวิ่งที่ bus แปดพันสองร้อย เนาะ ผมปรับให้มันเป็น bus แปดพันสี่ร้อย ก็คือจากอ่า สี่พันหนึ่ง มันจะกลายเป็น สี่พันสองร้อย ซี แอล ไม่ได้ยุ่ง ไฟไม่ได้ยุ่ง ทุกอย่างอยู่เหมือนเดิมหมดนะครับ แล้วก็ลอง run Cinebench อาร์ ยี่สิบสาม ใหม่อีกหนึ่งรอบนี่ ผมยืนยันนะ มันคือเมนบอร์ดเดิมนะ บี แปดหกศูนย์ Eagle นะครับ ผมก็คะแนนกลายมาเป็น สี่หมื่นสามพันเก้าสิบสอง แต้ม ซึ่งเอาตรงๆเลย CPU ตัว Core Ultra ไนน์เนี่ย ผมเคย overclock บนเมนบอร์ด Z นะครับ อันนั้นคือ overclock เลยนะ ไม่ใช่แค่ปลด limit นะครับ สูงสุดที่มันทำได้เนี่ยก็จะอยู่แค่ประมาณสัก สี่หมื่นห้าพัน อันนี้คือเต็มกลืนมากๆนะครับ อาจจะดวงดีได้ CPU ดีก็อาจจะอยู่ สี่หมื่นหกพัน ดังนั้นบอร์ดตัวที่มันเป็นชิป B เนี่ยมันรีดประสิทธิภาพออกมาได้สุดอยู่แล้วครับ ไม่ต้องห่วงเลยว่ามันจะมีปัญหามันจะโออาค้างมันจะไฟจ่ายไม่พอไหมมันพออยู่แล้วนะครับ เอางี้เดี๋ยวเราลองไปเล่น test สักหนึ่งเกมแล้วลองดูการจ่ายไฟอะไรต่างๆว่ามันจ่ายสมบูรณ์หรือเปล่าไปไปดูกัน โอเค เข้ามาเกม Mon Hunt Wilds นะครับ เพราะว่าเกมนี้นะเป็นเกมที่กินสเปคที่สุดนะวันนี้แล้วนะครับ ในส่วนของตรงนี้เราก็ได้เปิด frame gen อะไรต่างๆ เอาไว้ทั้งหมด Ray Tracing ปรับสูงสุดนะครับ กราฟิกก็สูงสุดนะครับ เพราะว่าวันนี้ผมใช้การ์ดจอท็อปสุด ห้าศูนย์เก้าศูนย์ CPU ก็ท็อปสุด แรมก็ bus สูงโคตรๆนะครับ ลองดูว่ามันจะ run มีปัญหาเสถียรไหมนะครับ เนี่ยการ์ดจอกินไฟไป สี่ร้อย กว่าวัตต์นะ แต่ว่า CPU อาจจะดูวัตต์ไม่ได้ แต่ไม่ต้องซีเรียส เราโฟกัสกันในส่วนของตัวความเร็ว CPU ละกันนะครับ มันวิ่งแบบ ห้าจุดสี่ ค้างยาวๆได้เลย หรืออ่าถ้าแบบอยากจะเอาละเอียดมากกว่านี้ เอางี้ดีกว่า ผมเปิดอย่างนี้ให้เลย วัดแบบหลาย ๆ หัวแยกกันออกมานะครับว่า CPU เนี่ยมัน run เป็นยังไง แต่ว่าสุดท้ายแล้วอันนี้ผมต้องบอกก่อนนะครับว่ามันขึ้นอยู่กับเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันมันมันขึ้นอยู่กับ อุณหภูมิด้วยนะครับว่าอุณหภูมิเป็นอย่างไรเท่าไหร่แต่ว่าเดี๋ยวผมจะเปิดเอาแบบยับยับให้ดูเลยว่า ซี พี ยู แต่ละหัวมันวิ่งได้เท่าไหร่นะครับก็อาจจะวิ่งคาแช่ยาวได้เลยก็ได้ถ้าอุณหภูมิมันไหวอ่ะปะนี่เปิดให้ดูกันจัดๆนะครับแล้วก็ไป benchmark ดูกันนี่แหละครับเราก็จะเห็นเลยว่า ซี พี ยู เนี่ยถ้าตรงไหนที่เป็น e-core ก็จะวิ่งอยู่ที่ สี่จุดหก กิกนะครับก็คือ สี่พันห้าร้อย กว่าๆนี่แหละแล้วก็ถ้าสมมติตรงไหนที่เป็น P-core เนี่ยมันก็ได้วิ่ง ห้าจุดสาม กว่าๆถ้าสมมุติเราดู core ที่สูงสุดจะดูที่ตรงนี้นะครับก็จะอยู่ที่ ห้าพันสามร้อยแปดสิบ แต่ว่าบาง core มันก็จะมีลดหลั่นลงไปอันนี้ขึ้นอยู่กับอุณหภูมินะครับแต่ถามว่ามันสามารถจ่ายไฟให้ ซี พี ยู กับตัวรหัส K ได้แบบไม่มีปัญหาไหมตัว One Core เนี่ยก็ยังคงวิ่งที่ ห้าจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ได้ยาวๆ ห้าสามแปดศูนย์ ก็คือ ห้าจุดสี่ เนี่ยแหละครับ สบายครับ ซี พี ยู วิ่งนิ่งกริบไม่มีปัญหาแต่อย่างใดการ์ดจอนี่คือแบบดึงไฟไปเกือบ สี่ร้อย วัตต์นะครับอันนี้ก็ต้องมีในส่วนของการจ่ายไฟจากตัว พี ซี ไอ อี Express ด้วยแล้วก็ในส่วนของตัวจ่ายไฟ สิบหก pin ที่เสียบตรงเข้าไปการ์ดจอแยกนะครับดังนั้นเครื่องเครื่องนี้เอาจริงๆนี่คือเราปลดล็อกในส่วนของตัว ที ดี พี ซี พี ยู ก็แล้วปลด Power Limit ก็แล้วนะครับ Overclock RAM ขึ้นไปเป็น bus แปดพันสี่ร้อย ก็แล้วตัวเมนบอร์ดเจ้าตัว Gigabyte บี แปดหกศูนย์ Eagle Wi-Fi ซิก อี ตัวเนี้ยก็ยังสามารถเอาในส่วนของตัว Intel Core Ultra ไนน์ สองแปดห้า เค ได้สบายๆดังนั้น วันนี้ผมการันตีได้เลยว่า ซี พี ยู ตัว K กับเมนบอร์ดตัวชิป B นะครับสามารถใช้งานได้แบบรีดประสิทธิภาพได้หมดจด ถ้าคุณคิดว่าคุณจะซื้อ ซี พี ยู ตัว K แล้วไม่ได้ overclock อยู่แล้ว แค่อยากได้กิกะเฮิรตซ์ที่สูง ไม่จำเป็นที่จะต้องไปซื้อเมนบอร์ด Z เพราะ performance ไม่ได้มีความแตกต่างเลยแม้แต่น้อย ยกเว้นเสียจากคุณอยากจะ overclock หรืออยากจะปรับแต่งให้ ซี พี ยู วิ่งไปที่ ห้าจุดห้า กิก ห้าจุดหก กิก ห้าจุดเจ็ด กิก อันเนี้ยมันถึงจะมีผลนะครับ แต่ก็อย่าลืมนะครับว่าถ้าคุณอยากจะ overclock เพิ่มไปขนาดนั้นชุด cooling คุณก็ต้องลงทุนเพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็ ซี พี ยู แต่ละตัว overclock ได้ไม่สูงเท่าทุกตัว เออผมใช้คำว่า overclock ได้ไม่สูงเท่าทุกตัว อันนี้ก็วัดดวงกันไปนะครับ ก็เดี๋ยวลองดู run จนจบเลยว่า average frame มันจะเป็นอย่างไรเท่าไหร่ แล้วก็จะ run จบมีปัญหาหรือเปล่า ลองดูกันครับ นี่ออกมาเรียบร้อย average หนึ่งร้อยห้าสิบหก เฟรมนะครับ แล้วก็ต้องบอกเลยว่า ซี พี ยู วิ่งนิ่งที่ ห้าพันสามร้อยแปดสิบ ดังนั้นเมนบอร์ดตัวเนี้ยไม่ต้องห่วงเลยว่ามันสามารถใช้งานได้แบบ เฮ้ย ซี พี ยู จะ drop มันจะไม่แรงอะไรต่างๆ หรือเปล่า เล่นได้สบายไม่มีปัญหาจอฟ้า เอางี้ เดี๋ยวไปลองดู Fire Strike อีกสักหนึ่งอัน แล้วเดี๋ยวเรามาลองดูกราฟกันว่า ซี พี ยู มันวิ่งยังไงนะครับไป นี่เครื่องนี้ก็คือ run Fire Strike ออกมานะครับ ได้คะแนนที่ สี่หมื่นหกพันสี่ร้อยเจ็ด แต้ม แต่เอาจริงๆ ผมไม่ได้สนใจตรงนี้หรอก ผมอยากให้เพื่อนๆดูที่ตรงบริเวณกราฟตัวนี้ครับ กราฟตัวนี้เป็นการบอกค่าอะไรได้หลาย ๆ อย่างมากนะครับ ก็ถ้าสมมุติเป็นสีม่วงเนี่ยจะเป็นความเร็ว speed ของ ซี พี ยู ถ้าเป็นเส้นนี้จะเป็น จี พี ยู clock frequency แล้วก็ถ้าเป็นเส้นนี้จะเป็น จี พี ยู memory clock frequency ใช่ไหมครับ เมนบอร์ดเนี่ยถ้าดีมันจะต้องสามารถคงในส่วนของตัวความเร็ว frequency ซี พี ยู ได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับ cooling ด้วย ซึ่งทุกการทดสอบครับ วิ่งที่ ห้าพันสี่ร้อย เป๊ะเป็นเส้นตรง ซึ่งถ้าสมมติเรามาดูการรีวิวโน้ตบุ๊กเนี่ย ไอตัวกราฟ ซี พี ยู frequency เนี่ยมันมันจะไม่ตรงขนาดนี้ มันจะยึกยือยึกยือมาก เพราะว่าการจ่ายไฟเนี่ยที่มันไม่เพียงพอ การระบายความร้อนที่ไม่เพียงพอ แต่พอมาเป็นเมนบอร์ดตัวเนี้ยมันสามารถจ่ายไฟได้แบบฉิวๆเลยนะครับ แต่ในส่วนของตัวการ์ดก็นิ่งกริบเช่นเดียวกันจะมีแค่ตัวฉาก สอง ฉากหลังที่มันจะเน้นในส่วนของตัว ซี พี ยู เป็นหลักการ์ดจอมันก็ไม่ค่อยได้ทำงานก็จะวิ่งต่ำๆตามปกติไปนะครับ ดังนั้นการันตีได้ทุกส่วนว่า ซี พี ยู K บอร์ด B ใช้งานได้ครับ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับการทดสอบ ซี พี ยู ตัวโหดกับชิปตัว B นะครับ เอาจริง ๆ เลยเนี่ยไม่จำเป็นต้องเป็นชิป B หรอกชิปอะไรก็ได้นะครับ ขอแค่ภาคจ่ายไฟให้มันเพียงพอในระดับหนึ่งผมเอาตาม make sense ผมอะขอสักเกิน แปด คอยนะแปดลูกเต๋าตรงรอบๆในส่วนของ ซี พี ยู เนี่ยก็สามารถใช้งานกับ ซี พี ยู ตัว K หรือว่าใช้กับ ซี พี ยู ที่ค่า ที ดี พี สูงๆ ได้แล้วนะครับ Ultra เจ็ด เค Ultra ไนน์ เค เนี่ยใช้งานได้แบบไม่มีปัญหาก็ อันเนี้ยถือว่าเป็นอีกหนึ่งเกร็ดความรู้เพราะหลาย ๆ ครั้งเนี่ยที่เวลาแบบมีคอมเซ็ตออกไปที่เป็น ซี พี ยู K Mainboard ไม่ใช่ตัว Z โอ้มีแต่คนบ่นมีแต่คนด่ากันเอาจริง ๆ มันสามารถใช้งานได้ แล้วมันก็รีดประสิทธิภาพในส่วนของตัว ซี พี ยู ได้เต็มรูปแบบ ได้ในส่วนของการเล่นเกมนะครับที่แบบว่าได้กิกะเฮิรตซ์สูงก็เล่นเกมปั่นเฟรมได้สูงมากยิ่งขึ้น อันนี้ก็พิสูจน์กันให้ดูแล้วนะครับรอบหน้าถ้าอยากให้ผมลอง test พิสูจน์อะไรอีก ลองคอมเมนต์กันเข้ามาแล้วกันครับสำหรับวันนี้ทางผมนพ ExtremeIT ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่รีวิวหน้า สวัสดีครับ